สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายนันก็มาทำบุญวันพระนะพี่น้อง วันอาสาฬหบูชา มื้ออื่นก็เป็นมื้อวันเข้าพรรษาเนาะจ้ะ เรามาทำบุญที่วัดบ้านนา ตำบลบ้านนา อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนองนะจ๊ะ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนสถานที่เนาะพี่น้อง เฮามาเบิ่งบรรยากาศในวัดกันเนาะจ้ะ
จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลากิเลงขจวลังอธิมา ธรรมสเนวสุตานุทันตังเมตังอุเจกวิธินา มังคลานิโอเคตะคังกมติหัตตสุตานุทันตังทาวันติโยจนะปะทังคุริมาลวันตังเอเท กตมโนจิตวามุนินโทตัน
จ้าสาธุสาธุ อืม เออเอาละได้ได้ได้สาธุสาธุ อ่า เลย อืม โอ้โมทนาสาธุ อืม โอ้โมทนาสาธุ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะอยู่ในพิธีอยู่นะ
ข้างหลังเชิญเลยครับเชิญเลย
อ๋อสาธุสาธุ
ถวายผ้าเลย
สาธุสาธุ เตรียมตัวเลยจับต่อกันก็ได้คุณโยมจับต่อกันก็ได้ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปากปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนลาโสยะถามณิโชติลาโส ยะถา วิวา
บริเวณวัดบ้านนา เพิ่นเลี้ยงเต่าพร้อม อันนี้คือต้นสาระเนาะพี่น้องบางคนอาจสิบ่รู้จัก มันจะมีลูกด้วยอยู่ข้างบนนู่นลูกต้นสาระ ลูกมันอยู่ข้างล่างพี่น้อง ลูกมันอยู่ข้างล่างต้นสาระ วันนี้วันพระวันอาสาฬหบูชา คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่ามันเป็นยุคโควิด วัดเพิ่นก็ร่มรื่นเนาะพี่น้องเป็นตาอยู่ดี ผู้มาบวชก็มี คนมาบวชก็มี ฝนก็มื่นไปอีกแล้ว ฝนเมืองระนองสิตกอีกแล้วพี่น้อง ระวังเต่าจะกัดเด็กนะ กลัวไหมลูก กลัวไหม ไม่กลัว จับโยนลงไปข้างล่าง <laughs> กลัวไหมอ่ะไม่กลัว <laughs> ไม่กลัว เอาลงไปแล้วลงไปเล่นน้ำเต่าแล้ว
ได้หมกหยัง
หมกหัวปีใส่ไก่
อ๋ออันนี้ปลา
กินข้าวได้บาดนี้พี่น้อง ทีมงานมีน้ำกันซ้ำนี่แหละมาวัดทำบุญ
ไอ้สายนมเส้นเขากินน้ำกันเนาะ
วันอาสาฬหบูชาคุณยาย
มันมีสองอัน
กินข้าวเข้ามา เข้ามานั่งอย่ารังเกียจลูกหลานอย่ายิง
กูว่ารังเกียจกู
<laughs>
กูว่ารังเกียจกู
หยอกผู้เฒ่าเอาบุญ เดินทางกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ ทีมงานมีสนิทนี่โชเฟอร์พามาทำบุญ <laughs> บ่ใส่หน้ากากบ่ได้โควิดบ่ได้ ถ้านั่งรถมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปต้องใส่หน้ากากอนามัย เพราะท่านตำรวจจับพี่น้อง
จับเขาจับคนบ่ใส่หน้ากากเลย
จับ แมน
เขาบอกแล้วว่าคนบ่ใส่หน้ากาก
ถ้านั่งรถไปด้วยกันเกินหนึ่งคนขึ้นไปต้องใส่หน้ากากแต่ถ้าคนมาคนเดียวไม่เป็นไร
แล้ว คนไหนไม่ใส่หน้ากากก็โดนจับ โดนไปจับโชเฟอร์เด้
มื้อจังสิมาใหม่อีกมื้อวันเข้าพรรษา วันนี้วันอาสาฬหบูชา เอามื้อนี้จบคลิปนี้ซ้ำนี้นะพี่น้อง วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า